มีการปวดหลังรุนแรงขยับแล้วมีการปวดร้าวลงขาขอความช่วยเหลือยี่สิบห้ารพเป็น
บางปลาเจ็ดสิบห้ามีใครไปดูหรือยังเปลี่ยน
ศูนย์หกสาม สี่สองเจ็ด สี่เก้าหนึ่งเจ็ด
บางป้าบางป้าเจ็ดสิบห้าเปลี่ยน
ศูนย์หกสาม สี่สองเจ็ดสี่เก้าหนึ่งเจ็ด ซอยบางปลาเจ็ดสิบห้ารับแจ้งว่าขอถึงสุเหร่าบางกะสี
ชั้นบนชั้นบน สามเจ็ด ชั้นบนเลย หกล้ม
ล้มอ่ะล้มเหาะหน้าห้องน้ำ
อ๋อแล้วเขาพยุงมานี่แหละครับ
ช่วย ลากมา เพราะนี่ก็ขาเจ็บอุ้มพยุงไม่ได้คราวที่แล้วอุ้มลงไปอุ้มเขาเนี่ย ขาพลิกเลยขาเจ็บเลย เขาเป็นความดันเป็นเบาหวานอ่ะ
ไปหาหมอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เออ ไปเอายาเฉยๆเมื่อเมื่อเดือน เดือนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะแล้วหมอนัดอีกทีนึงไปไม่ได้ไปไม่ได้เพราะฉันเจ็บอ่ะ ฉันก็เลื่อนก็เลื่อนนัดหมอไปอ่ะ ทำไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาใบมา เอาใบติดตัวมา
เสร็จแล้ว
ประมาณเดือนพฤศจิกา ครั้งสุดท้ายไปเอายายาเบาหวานยาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาไปโรงพยาบาลสิรินธรได้ไหมคะ
ได้อยู่เนาะ ออฟเซต ได้ คุณยายจ๊ะคุณยายชื่ออะไร ยายชื่ออะไร ปกติเขาพูดไหม
พูดแม่ แม่บอกต้องพูดดังๆค่ะเขาเขาไม่ได้ยิน
คุณยายจ๊ะ ยายชื่ออะไร
อ่ะ
ยายชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อพินยุพิน
ชื่อ ยุพิน อ๋อ ยายเจ็บตรงไหน
บอกไม่ถูก ว่าสบายเลย
ไม่ต้องร้องจ้ะยาย ไม่เป็นไรจ้ะมาแล้วนะ เจ็บตรงไหนบอกได้เลยยาย เดี๋ยวจะดูให้
มันบอกไม่ถูกอ่ะ
อืม ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร
ทั้งตัวเลย
ตั้งตัวเลยใช่ไหม ยายเจ็บขาเหรอ เจ็บขาใช่ไหม
ขาก็เจ็บแต่ไม่รู้เป็นอะไรนะเป็นเลือดเลือดอย่างนั้นแล้วพอแตก
ถลอกครับ ถลอกครับถลอกเฉย
ไม่ใช่มันเป็นเลือดวงสีสี
ๆอืม
สีนั้นน่ะ
ช้ำถลอก
ที่ที่ตรงเท้าเป็นแบบนั้นแหละพอกระแทกหน่อยเดียวก็จะแตกอ่ะ
อืมหนังผิวบาง
อยาก คือคืออยากไปให้คุณหมอดูว่าคุณหมอให้ยาบำรุงเลือดมา
ปกติปกติคุณยายเขาเอ่อลุกได้เดินได้ไหมลุกได้เดินได้
ค่ะ ได้ค่ะ
มันสบายเลย
คุณยาย เอ่อไม่สบายยาย
ช่วยเลย
ยายลองยกขาให้ผมดูหน่อยได้ไหมยกขาได้ไหม
ตั้งขาตั้งขาแม่ตั้ง
ยกยกขาอ๋อโอเคพอพอพอไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขยับแขนขยับนิ้วได้ไหม
ได้
ขยับนิ้วได้ไหม
ได้
ได้บีบมือผมได้ไหมโอเคจ้า
เขตประการสัตว์ ศูนย์สองสี่แปด
ไม่เป็นไรทุกอย่างก็โอเคอยู่ปกติ
ค่ะ
ไม่มีส่วนส่วนเจ็บส่วนหักนะ
แต่อยากรู้ว่าไอ้ไอ้โรคเลือดที่เป็นนั่นน่ะมันเป็นอะไร
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
ค่ะ
อืม
อยากไปให้คุณหมอเขาดูหน่อย
นี่ต้องไปถามหมอเฉพาะทาง
ค่ะเพราะว่าหมอคุณหมอให้ยาบำ
เหมือนเป็นรอยช้ำนะ
ก็เนี่ยมันมันเป็นเลือดแบบนั้นน่ะพอล้มมันแตกค่ะ
เหมือนเลือดเหมือนเลือดคั่งอ่ะ
ค่ะ
อืม
คุณหมอก็ให้ยาบำรุงเลือดมา
ส่วนติดเราพอไปในในเฉลิมพลให้รับเป็นที่เรียบร้อย
วัดวัด บี พี ได้ปะ
ว่าหนึ่งเจ็ด
ดีไหม
เป็นที่เกิดเหตุ
โอเคทุกอย่างปกตินะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรแค่หกล้มแล้วก็ร่างกายไม่ได้มีส่วนผิดปกติมีแต่แผลถลอกนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเขาทำแผลให้
อยากไม่ตัว
<laughs> ขาดไหมไม่ขาด ไม่เป็นไรยายไม่เป็นไรจ้ะไม่ได้เป็นไรหกล้มเดี๋ยวทายาเดี๋ยวก็หายนะ
อันอยากไปหาหมอเลย
ยายอยากไปหาหมอไหม
อยากไปโรงพยาบาล
อ๋อจ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องเขาพาไปนะครับ
ค่ะ
จ้ายายไม่ต้องกลัวไม่ไม่เป็นไรหรอกน้องเขามาแล้วเดี๋ยวให้น้องเขาพาไป ยายลูกไปเข้าห้องน้ำมาใช่ไหม ถึงล้มอ่ะ ใช่ไหม
พูดดังๆพูดดังๆค่ะ
ลูกไปเข้าห้องน้ำมาใช่ไหม
ลุกไม่ไหว
ลูกไม่ไหว ที่ล้มเนี่ยพ่อเข้าห้องน้ำเหรอ ที่ล้มอ่ะเข้าห้องน้ำมาใช่ไหม
ไม่รู้ก็จำไม่ได้
จำไม่ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอายาไปหาหมอนะ
อ่าจ้าจ้าจ้า
นอนไม่สบายเลย
คุณพี่เป็นลูกสาวหรือเปล่าหรือว่าเป็นญาติ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันเนี่ยเหรอครับใช่ไหม
อยู่กันสองคนค่ะ
อ๋อ
ไปโรงพยาบาลอ่ะ
จ้ะ ก็แม่อยากไปหาหมอเด็กจะได้ให้หมอเขาดูด้วยเป็นอะไรที่ขา
หญิงไปมา
ไปด้วยสิ ไม่ไปได้ยังไง
คุณยายชื่ออะไรนะ
ยุพินค่ะ
คุณยุพิน
นามสกุลจังหวัดสุขค่ะ
จังหวัดสุข อายุเท่าไหร่คุณ
แปดสิบแปดค่ะ
นอนอย่างนั้นตัวเลย ช่วยยายด้วย
อายุแปดสิบแปดน้ำหนักพี่จำคุณยายได้ไหม
ล่าสุดที่ไปชั่งกับคุณหมอก็ห้าสิบ ห้าสิบหกอ่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้เพราะว่า
อายุอายุแปดแปดเนาะ
ค่ะ
น้ำหนัก
ไม่ได้ไปนาน
น้ำหนักเท่าไหร่นะจำได้ไหม
ตอนล่าสุดอะห้าหกแต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วเพราะว่าไม่ได้ไปมาหลายเดือนนะ
ห้าหก ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
ยังจะ
ร้อยร้อยห้าสิบ สองมั้ง
ยังจะปวดอยู่นะ
ห้าสองห้าสาม เออไปหอนใส่แพมเพิร์สให้แล้ว
การล้ม คุณยายเขามีโรคประจำตัวอะไรปะ
ความดันเบาหวานไต แค่นั้นนะคะ
ความดัน เบาหวาน
ผมนี่ไปโรงพยาบาลเหรอ
ไต
ไต
ค่ะ
สิทธิ์รักษาที่ไหนครับปกติ
โรงพยาบาลสิรินธรค่ะ
สิรินธรมีการแพ้ยาเปล่า
ไม่แพ้ค่ะ
ไม่แพ้นะ เออพี่ขอ พี่ขอวอแปดเมื่อกี้ได้ปะไอ้วัตไซอ่ะ โอเคครับ หนึ่งสองหก เจ็ดสิบห้าเข้าแปด แซดเมื่อกี้
อ๋อ โอ้
ไม่เป็นไรยายอย่าเพิ่งลุกจ้ะ อ้าวฟิว เมื่อกี้แซดเท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ดป่ะ เก้าสิบเอ็ดใช่ไหม เรา ดี ที เอ็กซ์ เราไม่ได้เจาะนะ คุณยายนอนหงายได้ไหม คุณยายนอนหงายหน่อยนึง
นอนหงายแม่แม่
นอนนอนหงายแป๊บนึง
นอนหงาย
โอ้ยโอ
เออ้
ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปวดขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาล้มมาปวดขา เดี๋ยว
เอาแม่ไปโรงพยาบาล
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออ
ไป ขากลับก็คงขึ้นอุ๊ขึ้นมาไม่ไหวต้อง ต้องเอาไปไว้กับถั่วพูแล้วมั้งเนี่ย ไว้ที่บ้านหลาน
อันนี้เดี๋ยวเอาไปส่งแพทย์เวรเขาเลยนะ เอาไปห้องฉุกเฉินได้เลย ไม่เป็นไรยายไม่เป็นไร
เข้าด้าน
อ่ะ ยายตะแคงหน่อยนึง
เอาแม่เอาหัวออก
แคงหน่อยนึงจ้ะ
หัวออกนะ
อ่ะโอเค ไม่เป็นไรยายไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหมอนมาก่อนเอาหมอนมาอันนึงหมอนหมอนนั้น
นี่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 
อ่ะโอเคอ่ะยายยกยกหัวหน่อย โอเค นอนเฉยๆนอนเฉยๆมือกอดอกไว้ กอดหน้าอกไว้เออ เดี๋ยวให้น้องเขารัดให้ ใส่ได้ไหม โอเค กัดสายสายมัน พลิกสายโอเค
ปิดไฟนี่ก่อนได้ไม่เปิด เปิดตรงนู้น
ได้ไหม
ข้างบนหรือข้างล่าง
เอารัดรัดไหล่เขาเลย มันจะมีร่องอยู่ใช่ไหม เออ โอเค นี่ครับ ดีนะ ยายกอดอกนะ โอเค หรือยัง อันนี้ของเราใช่ไหมมีมีแค่นี้นะ อ่ะเดี๋ยวพี่ฝากด้วยนะ รบกวนด้วย แอบใช้แรงงานมา
หน้ากากอนามัยก่อน
หลัง อ่าลงมา ระวังเท้า ไม่เป็นไรยายอย่าขยับยายนอนกอดอกเฉยๆนอนกอดอกเฉยๆก็พอ อ่าลงมาระวังเท้านะ อ่า ดึงขั้นดึงขั้น โอเค
ยายต้องหา ย้ายไปอยู่ข้างล่างแล้วนะ แยกยังไง
ลำบากนะยาย ไม่ไหวพักไม่ไหวก็เอาพิงข้างบนแล้วก็พักก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวจะเอาพิงบนก่อนก็ได้ ไหวเปล่า ฮะ ไหวไหม ถ้าไม่ไหวแล้วเอาเอาเอาไม่ก็เอาวางก่อนก็ได้พักก่อน
วางไหม
เดี๋ยวแขนล้า <laughs> เดี๋ยวแขนล้าพักก่อน
เดี๋ยวจะหลุดเลยนะ
โอ้ยโอ้ยที่หลังเจ็บ
ฮะ
ที่หลังเจ็บเว้ย
เจ็บเจ็บอ๋ออ๋อโอเคโอเคได้ไหม
เออ เออ
โอเค
เดี๋ยวนานาไปเอาข้างนั้นก็ได้นะเราเอาตรงไหน
มันเคลื่อนเหรอข้างหลังอ่ะอันนั้นล็อกป่ะหัว
ตอนนี้สพจุลสามเวลานี้ศูนย์สามศูนย์ศูนย์
โอเค หายใจลึกๆ
โอ้หนักหนักหนักเกิน
หนัก
เป็นไงล่ะบอกแล้ว
ไหวไหม
อะไรอะไรตอน
หนีบอีกแล้วหนีบอีกแล้วหนีบอีก
อะไร เรื่อง
โอ้มันหนีบเหรอ
เอา
อ่า
ลูกไปด้วย
ยายจะเรียน
ลูกไปก่อนก็ได้ปะ เอาลูกไปก่อน
ยกไปเลยไหม ไหวต่อ
ไหวไหม
อ่ะ
ยายเรียน
หนึ่งสองสามอึ๊บ อ่ะ
โอ้
ด้านหลังไว้เลยลงไปเลยครับลงได้เลย
มาแล้วเนี่ยกำลังจะพาไปโรงพยาบาล ครู สิรินธรครูไปที่นั่นก็ได้
ลุกยัก
จะอ้วกอะอ้วกไปเลยอ้วกไปเลยอ้วกไปเลย
อ้วกไปอ้วกไปเออไม่เป็นไรอ้วกไปก่อน
อ้วกด้วยเขาอ้วกเขาอ้วกอ้วกไปเถอะอ้วกไป ฮะ จ้าจ้าจ้าทุกครูสิรินธรนี่กำลังลงบันไดอยู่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 ชั้นสองเนี่ย เดินมาชั้นสองจ้ะ
อ่ะต่อเลย ไหวไหม
พี่ไหวไหม
ไหวผมไหวต่อเลย
นี่นี่ก็อ้วกเป็นครั้งที่สองแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้อ้วกครั้งแรก
อ้วกด้วยเหรอ
อ๋อเมื่อกี้ครั้งแรกอันนี้ครั้งที่สอง ไม่เป็นไรไปเถอะ
กินอะไรไปเนี่ย
แล้วกินยาหอมไงเขาบอกเขาเวียนหัว
อืมกินออกมาเป็นยาเลย
ค่ะ เวียนหัวก็
มีผ้าไหมล่ะมีผ้าไหมครับ
ไม่มีเลยอ่ะ
ทิชชู่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเลยมี
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้เอามา
โอเคจะหัวฝั่งไหน โอเค หัวอยู่ทางไหน <laughs> หัวฝั่งนี้ใช่ไหม
นะช่วยยกหัว
อ่าโอเคหนึ่งสองสาม อืม ระวังอ้วกยายนะ
เออข้างหลังเออ
ได้ไหม ได้ยังยาย ยายโอเคยัง โอเคนะโอเค
อยาก อ่า
อ่ะเอานี่
ช่วยยายด้วย
จ้าจ้าไม่เป็นไรยายมาแล้วช่วยแล้ว โอเคไป มีทางลงไหมพี่
ไม่มี
ไม่มี
ทางลงมีทางนู้นทางเดียวอ่ะข้างหน้า ไปทางนู้นไหมล่ะ
ยกลงนี่ไหวปะ เนี่ย ลองล้อ
เออ หายกสูง พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
พักก่อน
อ้าวยกเลย
อึ๊บ มีอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งสองสามอึ๊บ โอเค ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงมาซ้ายนิดนึง ซ้ายซ้ายซ้ายหัน
ระวังแขนด้วยนะหน้าซ้าย
จ้า เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไฟขาดไปหลอดหนึ่งแล้วเนี่ย